เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมพาชี้เป้ารถสวยๆถูกท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับโฉมท้ายเบ้นซ์ เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับสียังเงางามเลยบอดี้เดิมๆบางๆกับราคามอไซค์ครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเองครับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบายพร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะครับ ตัวสีเดิมๆบางๆครับสีเดิมๆอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับตามอายุการใช้งาน ของเครื่องเดิมๆเช่นกันค่ะหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักครับไม่มีซ่อมสี ภายในสวยนะครับเบาะแต่งคู่หน้ามีชุดเครื่องเสียงมีแผงซาวไว้ด้วย เปิดลั่นๆได้เลยนะครับ ไม่เคยแก๊สครับมาล้วนๆเครื่องสดๆเดินทางไกลสบายเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนวลเป็นครบปกติ ภาษีตุลาหกแปดนั่นเลยครับตุลาปีหน้าครับยาวๆเต็มปีครับ ช่วงล่างก็ยังดีนะครับช่วงล่างเลี้ยวไม่ดังโช้คทำมาใหม่สี่ต้น ตัวเล่นเสียงต้องหามาใส่เองนะครับมีชุดแผงซาวครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานแอร์เย็นฉ่ำภาษีหกแปดครับ เล่มชุดโอนครบนะครับพิกัดดูรถอยู่อยุธยาสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ